นี่นะครับ ดี ซี Shop มีไก่เบ็ดแมฟฟิตราคาหนึ่งบาท มีครบทุกอย่าง มีตั้งแต่หนึ่งเบ็ดถึงห้าเบ็ด มีไก่เงิน ไก่หิน ไก่ปลา ก็มีขายเหมือนกันนะครับ มีเยอะมากเลยครับทุกคน ลองเข้ามาเลือกดูกันนะครับ แล้วก็มีบริการรับฟาร์มทุกอย่างในเกมเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับเบ็ดก็มี แล้วก็มีกด game pass ราคาถูกครับ แล้วก็มีเติม Robux แท้นะครับทุกคน นี่เลยครับ ดี ซี Shop ครบจบที่เดียวครับ ใครสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ริน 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 รินจงมา รินจงมา โอ้โหชิโดสองเลยเหรอ ไม่จริงอะลากรินลงมาเลยฮะ ริน ริน รินลงมา รินจงมา รินจงมา ซาเอะโอ้ โหไม่เอ้ยซาเอะมา รินมีไหนฮะ มาแล้วไหนๆพี่ก็มาแล้ว น้องต้องมาตามด้วยฮะ ลากลงมาเลยฮะ อีกสิบเก้า spin ทุกคน ริน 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 โอ้โหคิงฮะ บาโร่มาทำไม ไม่เอา จะเอาน้องฮะ ริน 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 รินจงมา อุ้ย โอ้ ชิต อุ้ยทุกคนได้ตีอะได้ตีเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูหน่อย ชี้โคตรเท่ โคตรเท่โคตรเบียวอะ อุ้ย ชิบหายละผมลืมเลงอะ <laughs> อุ้ยอ้าวเฮียไม่โดนเฉยเลย ไปเพื่อนวิ่งวิ่งขึ้นหน้าเร็ว ขึ้นหน้าเร็วเพื่อนเร็ว ไปฮะไอ้โรนเร็วไอ้โรนวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยส่งมาให้อุ้ย thank you มากฮะ ยิงเลยฮะอืมใส่เต็มข้อแล้วเต็มแข้งฮะโอ้โหเข้าแน่นอน ถ้าให้ผมเปลี่ยนเกมบ่อยไม่ต้องใส่นะฮะบางทีมันเจอแต่อะไรไม่รู้นะ ต้องหนีก่อนนะ ทรมานชีวิตฮะเอาจริง นี่ดอกไปเลยอืม โกบอดนี้ดอกดอกบอลเข้าง่ายฮะไม่ต้องเตะก็ดอกเข้าได้ โอ้โห โกแม่งนิ่งอีก อุ้ย ส่งมาเพื่อนส่งมา อุ้ยสวยฮะ ลูกส่งอิสกิฮะอืมใส่ไปเลยนะอย่างงี้เข้าแน่นอน <laughs> เตะโคตรสนุกเลยฮะ ไอ้ curve shot ของลินเนี่ยเตะโคตรมันเลยฮะ ใครเดี๋ยวดิใครจะได้เอาวิกผมเล่นไม่ผมเล่นโอ้โหไม่ได้อะ ไปเพื่อน ส่งให้แนวหลังอะแล้วให้แนวหลังส่งมาที่แนวหน้านะ อุ้ยเขาเตะ curve มาเลยทุกคน <laughs> โค้งมาเลยฮะ ไปฮะลูกนี้สับหลอกฮะแล้วก็ใส่เต็มข้อเลยอืมเข้าแน่นอนนะ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โคตรมันเลยฮะ อิโอ้โหเจองี้เหนื่อยเลย <laughs> มอบเลยฮะ เพื่อนส่งมา นั่นแหละดีมากฮะ จุบหลบหนึ่ง step ฮะแล้วก็ใส่เต็มข้ออ่ะ ดูครับผมได้ awake แล้วฮะในสุดจะได้ใช้ ulti ลินแบบ perfect สักทีฮะ ขอแล้วรอบนี้เพื่อนส่งมาได้ไหมเพื่อนส่งมาได้ไหม อุ้ยนั่นแหละฮะแจ๋วเลยเอาชิบหายบอลออกไปแล้ว อุ้ยเขาพลาดนะฮะ ล็อกหนึ่ง step ฮะแล้วก็ใส่เลยฮะตอนนี้ใส่ไปก่อนนะ <laughs> เอาแต้มนำก่อนนะ อุ้ยโอ้โหเจออย่างนี้ก็เหนื่อยฮะอุ้ย โกรับได้ฮะ โอ้ชิบหายละ โอ้โห เฮ้ยเอาวะ ยังไหวยังไหวฮะยังไหวยังไหวฮะ เพื่อนส่งมา เอาเฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเฮ้ย โอ้โห กูเหนื่อยใจเลย <laughs> ออกหนีเลย มาโอเคสองคนอย่างนี้ไหวชิวฮะหลบหนึ่ง step ฮะ แล้วก็กระโดดเดาะไปฮะ ใส่ curve shot ไปเลยอืมเข้าแน่นอนนะอย่างนี้ เอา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 ใส่นัวหน้าโกฮะ โอ้โห เข้าไหมเรียบร้อย โอ้โหโกหนึ่ง โดน newbie เตะเขาโกฮะ ไม่ได้เงี้ยนี่หลบหนึ่ง step ฮะเดาะบอลข้ามหัวหนึ่ง step ฮะอุ้ยเอาเวกมาทุกคนนี้ต้องใช้นะฮะ มาเลยฮะ รอบนี้ไม่พลาดนะบอกเลย ได้เวลา เนี่ยขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนนะ ปุ่มไหนวะปุ่มไหนวะชิบหายละปุ่ม B เอาไม่ใช่ปุ่ม B แม่งจับกดไอ้เหี้ยปุ่ม C ใส่นะเข้าแน่นอนเล็งสามเหลี่ยมมาแล้ว วู้ฮู้โอ้โหโล่งๆงี้สวยเลยฮะ นี่ทีโพสอย่างมันนะอย่างมัน มาแล้วโอ้ยเชี่ยสไลด์ไม่โดนได้ไงวะ ไม่ได้ฮะขอคืนแล้วไงเนี่ยไปเพื่อนขึ้นหน้าเลย เอาเฮ้ยโอ้โหวิ่งไม่ดูบอลเลย <laughs> โทษเขาไม่ได้นะน่าจะดิวมี่ฮะ เพื่อนส่งมา โอ้โห ไปฮะรอบนี้ โกว่าอย่างนี้ก็โกไม่ไปเต้นเลยตรงนั้นนะ <laughs> โกบังทุกคน เฮ้ยโอ้โห ทีมไม่โดนแล้ว โอ้โหมันน่าจะโดนนะมันไม่โดนวะ ใช่ลูกนี้มอบไหมมอบไหมโอ้โห โอ้ยยังได้เอาเอาเอาโอ้โหโกส่งให้อย่างนี้ก็จบดีฮะ <laughs> เอ้าไอ้เหี้ยเตะไปไหนวะเนี่ย ไปเพื่อนไป เข้าไหมโอ้โหไม่เข้าฮะต้องไปเตะใกล้ๆสิ เอาเนี้ยเออ ยกบอลข้ามหัวนิ่มๆไหม มา อ่าช้านะฮะช้านะฮะอย่างนี้เสร็จผมมาบอกเลยหลบหนึ่ง step นะฮะแล้วก็เดาะบอลเอาใช่ไหมเดาะไม่ได้ <laughs> เอา curve shot เลยด้วยกันเนี่ยอืมโอ้โห โคตรมันนะ มาเบื่อแล้วลินเนี่ยเป็น Sae บ้างดีกว่าไหนๆก็สุ่มไม่ได้แล้วไปทุกคนได้มาเล่นกองกลางอะ ไปกดปีกข้างเฉย มาฮะกองกลางอันดับหนึ่งฮะ let's go โอเคมาละ ไปเพื่อน let's go อ้าว อ่าดอกให้อย่างงี้ก็สวยเนี่ย อุ้ยเชี่ย Sae มันหลบเร็วกว่าลินปะใช่ไหม skill เหมือนเหมือนกันเลยแต่หลบเร็วกว่าฮะ มีดอกไปฮะดอกรอไปสองทีฮะแล้วก็เตะไปเลยเข้าแน่นอนนะลูกนี้ <laughs> เดี๋ยวเต้นโชว์หน่อย เฮ้ยชี่ เซิร์ฟเมื่อกี้คนน้อยนะเลยเปลี่ยนเซิร์ฟหน่อยฮะ มา เอาใหม่เพื่อนไปฮะส่งหุย เสียงส่งอย่างเท่เลยฮะ รู้สึกมันส่งฟินนะส่งฟินกว่าไออิซากิอีก อ้าวเตะไม่เข้านะ ไปเตะใกล้ๆสิ อ่ะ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  แล้วเตะไงเตะไปทางที่โกอยู่เนี่ยมานี่ผมต้องเคลียร์เองแล้วไม่ได้นะ นี่ดูไว้นะดูไว้ต้องเตะอย่างนี้นะนี่เข้าแน่นอนนะ นี่ทีโพชอเซิร์ฟนี้มีคนเก่งเยอะนะฮะอย่างเช่นหัวไอหูแมวนี่ก็เก่งไปนะอ้าว เพิ่งชมไป เพื่อนส่งมา ลูฟี่ฮะไอฮะ ตรงนั้นไกลฮะนี่ส่งให้เลยฮะโอ้โหส่งอย่างฟินเนี่ยแล้วคือบอลเข้าตีนเพื่อนเลยนะ เอาละเพื่อนกวนตีแล้ว บาโลนะไป let's go ฮะ กระเด็นกระเด็นกันหมด ยัดเลย เอ้า เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะฮะ ถือว่าไม่มีใครเห็นเนาะ อ้าวอย่างงี้ฮะพลาดอย่างงี้ส่งให้เพื่อนเลยไปไอ้โรนรอบนี้เข้านะมึงให้เข้าเลยเว้ย อุตส่าห์ส่งให้แล้ว เข้าไหมโอ้ยเหี้ยเฮ้ย มีคนตามไหมเนี่ย โอเค นี่ เดาะโชว์ไปหนึ่งที หลบหนึ่งสเต็ปแล้วยิงเองเลยฮะ อีโก้อะอีโก้ วิคอเวกว่ะ เยซาเอะเหมือนกันด้วยฮะ
一発勝負だ。
เอ้า อย่างนี้ก็สวยดีฮะ ไปรถส่งไหมรถไม่ส่งเลยฮะโอ้โหรถแบบอีโก้อิสจัดเลย เอาเล่นเองฮะอย่างนี้เล่นเองแน่นอนนะโอ้โห เตะเสิร์ฟมือโกยแล้วท้อ คือพี่เล่นเองแต่พี่เตะไม่เข้านี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเอ้าแล้วทำไมเขาได้บอลมาน่ะ โอ้ชิบหายแล้วเย่นะ เย่แล้ว เย่แล้วทุกคนโอ้โหเข้าแน่นอนนะอย่างนี้ มอบเลย ไปเฮ้ย ส่งไหมส่งได้ไหมส่งได้ไหม โอ้โห คือพี่เตะ แม่งยังไม่ถึงครึ่งสนามเลยเนี่ยอุ้ยแต่เมื่อกี้มันโอกาสเข้านะแต่เขาเหมือนจะเล็งพลาดนะเล่นเองแล้วกันนะ เข้าอะไรนะนิ่มๆ ไปหนุ่มขอได้ไหมเอาไว้ขอได้ไหมขอได้ไหมเฮ้ยเอาไปมาวะ ไปเลยฮะล้น รอบนี้เข้าไหมล้นขอร้องแล้วเข้าได้ไหมโอ้โหแม่งเตะเสิร์ฟมือโกยแล้ว ไปล้น ขอสักลูกล้นเข้าเข้าเข้าโอ้โหแม่งเสิร์ฟมือโกยแล้วล้นกู เอาเอายังไงเนี่ย อีใส่นูหน้าโกโอ้โหแล้วหลังโล่งี้ฮะจบเลย เดี๋ยวผมต้องไปสุ่มโฟใหม่แล้วอันนี้มันโดดสูงอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะ โอ้โห ไปเนี่ยคิงไปไปเอาเอาเอาเน็ตปิงให้เน็ตปิงใส่เลยไหมเข้าไหมโอ้โหโด่งเกินนะ อืมขอเลยกันนะกดอันติเลย มาฮะ
一発勝負だ。
ได้เวลา let's go ฮะ รอบหนึ่งที่เอาเอาเชี่ยเฮ้ยแม่งมาจากไหนวะเนี่ย ชีพหายแล้วทุกคน งานงอกฮะ เออชอืมขอแล้วกันนะลูกนี้ไปฮะเพื่อนขึ้นหน้าเร็ว let's go ฮะ กด skill ไม่ได้ฮะ stamina หมด อ้าวทำไมเหลือกันแค่เนี้ยอ้าวออกไปหมดอ้าวเชี่ยทีมเงินออกหมดเลย ไม่เป็นไร ขอลอง ulti ได้ไหมเพื่อนอือวิ่งเข้าอย่างนี้ก็จบเลยฮะสวยเลย อุ้ยแล้วอย่างเท่เลยฮะ
お前は俺超えられない。
อืมใส่เต็มข้อ <laughs> เข้าแน่นอนนะ จบเกมเลยปะ จบแล้วฮะโอ้โห เฮียลินกับไซอย่างมันนะแต่ผมผมว่าผมชอบลินเหมือนกันนะถ้าลินผมผมชอบ skill curve shot นะแต่ถ้าเป็นไซชอบ ulti มันเนี้ยมันเท่ดี <laughs> แบบลอดด่างแล้วไปเตะอย่างเงี้ยแต่ต้องเล็งดีๆนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายผมจุ๊บๆฮะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะทุกคน